เทศบาลตำบลแสลงพัน อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี เอกสารประกอบการชี้แจง เสนอต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สภาผู้แทนราษฎร วิสัยทัศน์ ตำบลแสลงพันน่าอยู่ ควบคู่เกษตรก้าวหน้า นำพาด้วยคุณภาพชีวิตที่ดี แนวคิดการศึกษาก้าวนำ ชุมชนล้ำความเข้มแข็ง แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ พันธกิจ การจัดระบบบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง หนึ่ง ด้านการศึกษา สอง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาม ด้านสังคม สี่ ด้านสิ่งแวดล้อม และ ห้า ด้านการบริหารจัดการ ยุทธศาสตร์การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการบริหารจัดการที่ดี และมีความเข้มแข็งในการบริหารงาน และบริการสาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการศึกษา สนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษา และสนับสนุนอาหารเสริมและอาหารกลางวัน ด้านสังคม ออกจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการและผู้ป่วยโรคเอดส์ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวในพื้นที่ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชน และการจัดจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์และเทศกาลปีใหม่ ด้านการบริหารจัดการ ดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่และภารกิจถ่ายโอน เงินอุดหนุนเฉพาะกิจด้านโครงสร้างพื้นฐาน ซ่อมสร้างถนนลาดยางด้วยวิธี Pavement in Place Recycling แผนและผลการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำแนกตามผลผลิตและโครงการ แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผลผลิตการจัดบริการสาธารณะ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบสี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย สิบแปดล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าเจ็ด ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผนการดำเนินงานประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สำคัญและผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับ การบริการสาธารณะด้านสังคม ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การบริการสาธารณะด้านการศึกษา สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และการบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการบริการสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมที่ หนึ่ง การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา หนึ่ง สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการบริหารสถานศึกษา สอง สนับสนุนอาหารกลางวันและอาหารเสริม งบประมาณ สองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท กิจกรรมที่ สอง การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม หนึ่ง สนับสนุนการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ และเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์ สอง ขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย สาม ดำเนินงานตามแนวโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข งบประมาณ หกล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท กิจกรรมที่ สาม การจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการ หนึ่ง การดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่และภารกิจถ่ายโอน สอง การชดเชยรายได้ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบจากการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง งบประมาณ เก้าล้านหกแสนหกหมื่นสาม พันแปดร้อย บาท แผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ การก่อสร้างและปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพระบบประปาหมู่บ้าน และเงินอุดหนุนการเพิ่มประสิทธิภาพระบบประปาหมู่บ้าน งบประมาณ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท การดำเนินงานตามข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มี